สวัสดีครับนักเรียนชั้นม .สาม เกียร์ไนทุกคน วันนี้เราจะมาฝึกร้องเพลงในหนังสือ Insight Music Book เล่มที่ สาม กันคือเล่มฟ้าฟ้านี่นี่เองนะครับ แต่วันนี้เราจะมากันในรูปแบบการเรียนแบบออนไลน์ ส่วนจะเป็นเพลงไหนนั้น เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ เรามาเข้าสู่บทเพลงกันดีกว่า เพลง When the Saints Go Marching In นะครับ เพลงนี้เป็นเพลงที่มีชื่อเสียงมากเพลงหนึ่งนะครับ พวกเราน่าจะรู้จักกัน อาจจะเคยผ่านหูกันมาบ้างนะครับ ทีนี้ก่อนไปร้องเพลงนะครับ เรามาดูก่อน เพลงนี้นะครับ เครื่องหมาย Key Signature เป็นยังไงเอ่ย ติด sharp ติดแฟลตอะไรไหมครับ ไม่ติดนะครับ ไม่มีติด sharp ติดแฟลตสักอย่างแปลว่าดังนั้นเพลงนี้เป็นคีย์ C นะครับ ส่วน Time Signature นั้นเป็น Time Signature อะไรเอ่ย สี่ สี่ นะครับ สบายมากคุ้นหูมากนะครับ ทีนี้ไปต่อเลย โน้ตตัวแรกนะครับ เสียงอะไรเอ่ย โน้ตตัวแรก เสียงโด ต่อไป มี ต่อไป ฟา ต่อไป โซ นะครับ ทีนี้พวกเราเห็นตรงนี้ขีดนี้ไหมเอ่ย ตรงนี้เขาเรียกว่าเครื่องหมายอะไรนะครับ จำได้ไหม รูปร่างคล้ายๆการไทยหรือสเลอไทยหรือสเลอไทยนะครับ เครื่องหมายไทยก็คือเหมือนการเชื่อมเสียงเข้าไปนั่นเอง จากตัวนี้มีสองจังหวะ ตัวนี้อีกครึ่งจังหวะก็คือรวมเป็นแล้วเป็นกี่จังหวะครับ สองจังหวะครึ่งนั่นเอง อ่ะโน้ตตัวต่อไปนะครับ เมื่อกี้เรามีนี่ละ โดมีฟาโซแล้วต่อไป เสียง โด ต่อไป มี ต่อไป ฟา ต่อไป โซ นะครับ ต่อไปอีก โด ต่อไป มี ต่อไป ฟา ต่อไป โซ อะไรครับ มี โด มี เร เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะ เอาแค่ประโยคตรงนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้มาครึ่งเพลงแล้วนะ ตอนนี้นะครับครึ่งเพลงแล้ว จะร้องให้ฟังก่อนนะครับ จะเป็นแบบนี้ หนึ่ง สอง ไป โดมีฟาโซ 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 มี โดมีเร โอเคครับ คุ้นหูบ้างไหม คุ้นหูบ้างไหมเพลงนี้ มาสเตอร์เชื่อว่าหลายคนคุ้นหูนะครับกับเพลงนี้ อีกรอบนะครับ ให้ฟังอีกรอบนะ one two three โดมีฟาโซ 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 มี โดมีเร แค่นี้ก่อนนะครับ อ่ะทีนี้ร้องพร้อมกันเลยดีกว่า พร้อมกันนะครับ มาเต็มตัว พร้อมนะครับ one two three โดมีฟาโซ โดมีฟาโซ โดมีฟาโซมีโดมีเร โอ้สุดยอด เยี่ยมมากรอบแรกก็ได้แล้วนะครับ บอกแล้วเพลงนี้ง่ายนะครับ อีกรอบเพื่อความชัวร์ตัวนะครับ one two three โดมีฟาโซ โดมีฟาโซ โดมีฟาโซมีโดมีเร โอ้โห สุดยอด very good นะครับ ทีนี้มาดูท่อนต่อไปเลยดีกว่า อันนี้เสียงอะไรครับ มี ต่อไป มี เร โด โด มี ซอน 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 ฟา นะครับ อ่ะ เอาแค่นี้ก่อน ท่อนนี้สั้นๆนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ฟังนะ มาสเตอร์ร้องให้ฟังก่อนนะครับ รอบนี้นะครับเป็นตัว one two three มีมีเรโด โดมีโซโซโซฟา ฟังใหม่นะครับ อีกรอบนะ หนึ่งสองไป มีมีเรโด โดมีโซโซโซฟา โอเคนะครับ ทีนี้ร้องพร้อมกันมาเตรียมตัว one two three มีมีเรโด โดมีโซโซโซฟา โอ้ยง่ายแล้ว ต่อไปครับ อีกท่อนที่เหลือจะจบแล้วเนี่ย อีกประโยคเดียวจบแล้วนะครับ อันนี้อะไรครับ เสียงอะไรเอ่ย ฟา ต่อไป มี ต่อไป ฟา ต่อไป โซ ต่อไป มี โด เร แล้วก็โด นะครับ ประโยคสุดท้ายจะร้องแบบนี้นะครับหนึ่งสองไป ฟามีฟาโซมีโดเรโด อีกรอบนะครับ อีกรอบตัวหนึ่งสองไป ฟามีฟาโซมีโดเรโด ทีนี้มาสเตอร์จะร้องให้ฟังทั้งเพลงเลย ร้องโน้ตก่อนนะ ร้องโน้ตก่อนนะครับ เตรียมตัว one two three โดมีฟาโซ โดมีฟาโซ โดมีฟาโซมีโดมีเร มีมีเรโด โดมีโซโซโซฟา ฟามีฟาโซมีโดเรโด มา บางคนตอนนี้อ๋อแล้วอยู่บ้านนั่งอ๋อคนเดียวแล้วตอนนี้ นะครับ เพลงนี้บอกแล้วเป็นเพลงที่มีชื่อเสียงนะครับ เพลงดังเลย อาจจะได้ยินกันมาได้ยินกันมาจากหลายที่นะครับ ใน YouTube มีให้ฟังเยอะแยะนะครับ เพลงนี้เราจะมาร้องพร้อมกันนะครับ ร้องพร้อมกันทั้งหมดเลยนะครับ เตรียมตัวพร้อมนะครับ one two three โดมีฟาโซ โดมีฟาโซ โดมีฟาโซมีโดมีเร มีมีเรโด โดมีโซโซโซฟา ฟามีฟาโซมีโดเรโด โอเคเยี่ยมมากทุกคน แหมร้ายกาจจริงๆอ่ะทีนี้ มาดูเนื้อเพลงกันบ้าง นะครับ ทีนี้เวลาเราอ่านเนื้อเพลงนะครับเชื่อว่าพวกเราม สาม เกรด เก้า กันแล้ว คำศัพท์พวกนี้นะครับคำศัพท์ง่ายเนาะเราอ่านไปพร้อมกันเลยนะครับ ตัวนะครับ one two three Oh when the saints go marching in Oh when the saints go marching in นะครับแค่นี้ก่อนง่ายๆนะครับประโยคแรกประโยคสองเหมือนกันเลยนะครับ ต่อไปประโยคหลังนะครับอะไรเอ่ย Oh Lord I want to be in that number อีกครั้งนะครับ Oh Lord I want to be in that number ต่อไปประโยคสุดท้ายครับ Oh when the saints go marching in แค่นี้เอง เพลงนี้ง่ายมากนะครับบอกเลยเพลงนี้ง่ายมาก อ่าทีนี้เรามาอ่านเนื้อเพลงตั้งแต่ต้นจนจบด้วยกันนะครับเอาเนื้อเพลงรอบแรกก่อนนะครับเนื้อเพลงบรรทัดที่หนึ่งนี้ก่อนนะครับ เตรียมตัวนะครับ one two three Oh when the saints go marching in Oh when the saints go marching in Oh Lord I want to be in that number Oh when the saints go marching in แค่นี้เองนะครับทีนี้มาสเตอร์จะร้องให้ฟังนะครับตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะเอาเฉพาะเนื้อเพลงรอบที่หนึ่งนะครับบรรทัดที่หนึ่งตรงนี้นะครับเตรียมตัวนะครับ one two three Oh when the saints go marching in Oh when the saints go marching in Oh Lord I want to be in that number Oh when the saints go marching in อ่ะโอเคครับ รอบนี้เราจะมาร้องพร้อมกันเลยนะนะครับ พร้อมกับดนตรีเลยนะครับมโหรีพร้อมนะครับเตรียมตัว one two three Oh when the saints go marching in Oh when the saints go marching in Oh Lord I want to be in that number Oh when the saints go marching in นะ ง่ายมากสุดยอด รอบแรกก็ได้ละนะครับ อีกรอบอีกรอบอีกรอบเพื่อความชัวร์เพื่อความชัวร์อ่ะตัวนะครับ one two three Oh when the saints go marching in Oh when the saints go marching in Oh Lord I want to be in that number Oh when the saints go marching in อ่า เป็นไงกันบ้าง เป็นไงบ้าง ง่ายนะครับเพลงนี้ ทีนี้มาสเตอร์จะฝากการบ้านไว้ให้นะครับ ก็คืออะไรเอ่ย เห็นไหมครับ จริงๆแล้วเพลงนี้ต้องร้องกี่รอบครับ สี่รอบนะครับ เพราะเนื้อเขามีสี่ท่อนเลยนะครับ เนื้อเขามีสี่ท่อนเลย มาสเตอร์เชื่อว่าพวกเราม สาม เกรด nine เราฟังทำนองนี้คุ้นหู เราแค่เปลี่ยนอะไรเอ่ย เปลี่ยนเนื้อเพลงครับ นอกนั้นทำนองเหมือนเดิมเป๊ะทุกอย่างเลย เปลี่ยน เปลี่ยนแค่เนื้อเพลงออกไปเท่านั้นเองนะครับ รอบแรกเป็น Oh when the saints go marching in ใช่ไหม เนื้อรอบที่สองเป็นอะไรเอ่ย Oh when the sun begin to shine นะครับ เนี่ย รอบที่สามอะไรเอ่ย Oh when the trum เนี่ย Oh when the trumpet blow the call นะครับ เนื้อรอบที่สี่นะครับ อะไรเอ่ย Whole new world will be revealed นะครับ อย่าลืมไปฝึกมาเท่านี้เอง สามรอบนะครับ สามรอบเท่านั้นนะครับ ที่เนื้อเนี่ยสามท่อนนี้นะครับ ที่พวกเราต้องไปฝึกกันมา ส่วนวันนี้มาสเตอร์สอนให้ไปแล้วนะครับ บรรทัดแรกนะครับ เนาะ น่าจะคุ้นหูกันมานะครับ คุ้นหูคุ้นตากันกับเพลงนี้ อย่าลืมไปฝึกมานะครับ โรงเรียนกลับมาเปิดเมื่อไหร่นะครับ วันไหนที่โรงเรียนเปิดนะครับ เราจะมาฝึกร้องเพลงนี้ด้วยกันนะครับ สำหรับใครที่มีคำถามนะครับ คอมเมนต์ไว้ได้เลย พิมพ์มาหามาสเตอร์ได้เลย มาสเตอร์พร้อมตอบกันนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้ความรู้กลับไปนะครับ และอย่าลืมไปฝึกร้อง และที่สำคัญช่วงนี้ไวรัสนะครับ โควิด สิบเก้า กำลังระบาด อย่าลืมนะครับผมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ กินร้อนช้อนกลางล้างมือนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมใส่แมสและพกเจลล้างมือไปด้วยนะครับ
Folks, everybody sing.
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Now when the saints go marching in, now when the saints go marching in.